การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินการขับเคลื่อนให้บริการพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ตามนโยบายของท่านมนตรี ยันตระวัฒนา ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดฉะเชิงเทรามีบริการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในสถานประกอบการ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบไฟฟ้าภายในของท่านสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าภายในแบบครบวงจรที่สำคัญประกอบด้วย 1. บริการตรวจสอบจุดร้อนด้วยกล้อง Thermal Viewer พร้อมจัดทำรายงานการตรวจสอบจุดร้อน ซึ่งสามารถแสดงตำแหน่งอุปกรณ์ที่เกิดปัญหาได้อย่างแม่นยำ ลดความเสียหายจากการเกิดอัคคีภัย หรือเครื่องจักรหยุดทำงาน 2. บริการบำรุงรักษาหม้อแปลง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้หม้อแปลงรับและจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่อง ยืดอายุการใช้งาน ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตัวหม้อแปลง ป้องกันการเกิดอัคคีภัยและอุบัติเหตุ 3. บริการบำรุงรักษาตู้ MDB และงานบำรุงรักษาชุด Main Circuit Breaker เป็นการตรวจสอบอุปกรณ์ภายในตู้ให้สามารถทำงานได้ตลอดเวลา ช่วยให้อุปกรณ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงในการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร 4. บริการตรวจวัดและวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้า ตรวจวัดคุณภาพไฟฟ้าที่ตู้ MDB ของลูกค้า เพื่อวิเคราะห์คุณภาพไฟฟ้าที่อาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องจักรในกระบวนการผลิต โดยไม่ต้องดับไฟ พร้อมทั้งเสนอแนะแนวทางการปรับปรุงและแก้ไขคุณภาพระบบไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีบริการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ PEA Solar Rooftop โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้ดูแลการติดตั้งด้วยทีมงานที่เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ด้านระบบไฟฟ้า และการบำรุงรักษามาอย่างยาวนาน พร้อมให้คำปรึกษาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการติดตั้ง สำรวจ ออกแบบ รวมถึงขออนุญาตติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยอุปกรณ์มาตรฐานทั้งมอก.และ IEC ตามมาตรฐานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนด รวมถึงมีการขึ้นทะเบียนรับรองอุปกรณ์ บริการติดตั้ง EV Charger จัดหา ออกแบบ และติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า โดยครอบคลุมการขอขยายเขต ติดตั้งหม้อแปลง และขอขนานเครื่องอัดประจุไฟฟ้า ซึ่งมีทั้งแบบ AC และ DC Charger อีกทั้ง PEA ยังมีบริการ Volta Connect Platform เพื่อใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลการใช้พลังงานยานยนต์ให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้เข้าถึงผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีบริการเพื่อส่งเสริมให้ลูกค้าสามารถเข้าร่วมกลุ่มสมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย หรือ RE100 โดยเรามีการจัดหาซื้อขายใบรับรองพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy Certificate หรือ REC ซึ่งเป็นกลไกที่ช่วยให้ผู้ผลิตสามารถอ้างสิทธิการผลิตและการใช้พลังงานหมุนเวียนได้ เราพร้อมก้าวต่อไปในทุกด้านของพลังงานไฟฟ้า เพื่อเป็นหนึ่งในผู้นำพลังงานอัจฉริยะ เพื่อโลกยุคใหม่ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยมาโดยตลอดระยะเวลา 64 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน